อุงอุงสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฉันจะมาเล่น Roblox map Corridor กันนะคะจุฟมัวฟ ว้าวว้าวทุกคน Amazing มากมีฝาแฝดของดิฉันด้วยสวัสดีค่ะเธอเรามาโดดดึงดึงเหมือนตอนเกยตื้นกันค่ะดึงดึง เหนื่อยชิบหายหิวน้ำคำมากนั่งพักแบบเคหายเหนื่อยละไปเล่นกันค่ะ โอดิฉันลืมเรื่องสำคัญไปวันนี้เรามากับแขกรับเชิญพิเศษด้วยค่ะไหนแนะนำตัวซีอีดอกทอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อพีมาจากช่องเกมเฮาค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามให้ด้วยนะคะ จุ๊บจุ๊บ
จุฟจุฟได้สยองมาก
คุย
map นี้เป็น map หาสิ่งผิดปกตินะคะทุกคน ไปเริ่มหากันเลยค่ะ ตรงนี้มีป้ายสีเหลืองป้ายบอกว่านี่ชั้นสิบมีป้ายโฆษณาห้าป้ายหันมาตรงนี้ก็มีกล้องวงจรปิดหนึ่งกล้อง
อีแมวน้ำดูนี่มีป้ายบอกว่า Beautiful Like a Flower ต้องจดจำนะคะคอกคอก
โอเคค่ะป้าย Beautiful Like a Flower แปลว่าสวยเหมือนอีดอก
แล้วมึงหันมาหากูทำไมคะอีแมวน้ำ
ไม่มีอะไรค่ะฮูฮู ฉันคิดว่าชั้นหนึ่งไม่น่ามีอะไรหรอกไปชั้นต่อไปเถอะค่ะกระแรด โอเคพวกเรามาชั้นสองแล้ว ชั้นสองจะมีสิ่งผิดปกติไหมนะ
ไม่น่ามีมั้งคะ
เดี๋ยวนะกูว่ามันแปลกๆอีลุงมองกูทำไม
หน้ามึงเหมือนตัวเหี้ยมาก
อีสัตว์ลุงแล้วสีผมมึงเนี่ยอยากทราบว่าไปไซต์ก่อสร้างไหนมาถังสีตกใส่ใช่มา
กูย้อมเองอีควาย
มีสิ่งผิดปกติสองอย่างเนื้อแมวน้ำ
ใช่ค่ะดิฉันเช็คหมดทุกอย่างแล้วค่ะ ไปค่ะคกคก
คอกคอกพูเซ่พูเซ่
ชั้นสามแล้วจะมีอะไรไหมเอ่ย อีหมาติ้วควาย
เหี้ยแม่มึงแหกอีสัตว์ อีแมวน้ำอย่าขยับนะพระแม่เจียเฟยกำลังเสด็จ
โอเคค่ะกระหรี่เอ้ยกระแรด
คุย ดิฉันขนหีลุกเลยค่ะไม่คิดว่าพระแม่เจียเฟยจะลงมาเสด็จเองใจเต้นเป็นจังหวะ
จริงค่ะเห็นของจริงแล้วกลัวมากค่ะพระแม่เจียเฟียพระองค์ทรงศักดิ์สิทธิ์มาก พวกเรารีบหนีไปชั้นต่อไปกันดีกว่าค่ะกลัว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  ถึงชั้นสี่ละค่ะฉันกลัวมากขออนุญาตกอดตุ๊กตาหมีพุชซี่
หมีเท็ดดี้ปะมึง
อออเท็ดดี้ จากที่ดูแล้วฉันคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรนะคะเนี่ย ลุงไปทำงานมาเป็นไงบ้าง
ไม่เสือกครับ
สัตว์
อีลุงมึงจะเอาไงมึงกวนตีนเพื่อนกูหรอคะถามก็ตอบดีๆสิคะ
ปล่อยกูกูต้องรีบกลับบ้าน
โอ้ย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 อีลุงมึงดันกูหรอมึงต้องเจอนี้ท่าที่ดิฉันใช้อำคนเหยียบหัวแม่ง จะเอาไง
เออกูกลัวแล้ววันนี้ทำงานเหนื่อยมาก
ผือก็แค่นี้วันหลังอย่ากวนตีนเพื่อนกูอีก
โคตรโหดฮ่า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  ไปชั้นต่อไปกันค่ะ Let's go คกคกคก
Go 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 go
อุ้ยอีกระรอกเห็นเหมือนที่กูเห็นปากกล้องวงจรปิดตก
เห็นเต็มตาเลยค่ะ เอ๊ะเอ๊ะอีแมวน้ำมึงดูลุงบิกระปูเปลี่ยนสี
กระเป๋าครับเธอแต่ถ้าอยากเห็นกระปูทักส่วนตัวมาครับ
จริงหรอลุงไหนไหน
กูหมายถึงอีกระรอกมึงไม่เกี่ยว
กูไปก็ได้หน่อยมาก เอาละละจากที่ฉันเห็นฉันว่ามีประมาณสี่อย่างมีกระเป๋าลุงเปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนกล้องตกประตูแง้ม
แน่ใจนะคะอีแมวน้ำ
ไม่ค่ะอีกขออนุญาตไปทวนอีกรอบ โอเคดิฉันว่ามีแค่นี้แหละไปชั้นต่อไปกันค่ะกระรอก